แก้ไขปัญหาจานครอบดุมล้อเกินซุ้มลูกค้าไม่ปลื้ม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ คือการทำเบรกรถเนี่ยอย่างที่เราเคยบอกไว้หลาย ๆ คลิปก่อนหน้านี้แหละว่าเราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก เช่นกันครับความสวยงามมาเป็นรอง แต่ในขณะของความสวยงามอ่ะมันไม่ได้มีแค่สีปั๊มสีฮับหรือว่าลายจานเบรกหรือว่าลายฮับที่เราทำไปคันนี้ครับยกตัวอย่างให้ฟังเห็นๆเลยลูกค้าไปทำเบรกที่อื่นมานะครับผมเราจะไม่พูดถึงงานของที่อื่นนะครับว่าทำมาแบบไหน แต่แค่จุดประสงค์ที่ลูกค้าเจอมาคือชุดเบรกหน้าเนี่ยลูกค้าไปทำมาเป็นจานครอบดุม จานครอบดุมคืออะไร จานครอบดุมก็คือว่าฮับเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของดุมนะครับ ส่วนอย่างเงี้ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกจานร้อยดุม ถามว่าจานครอบดุมใช้ได้ไหมใช้ได้ครับผมถ้าทำ center ให้มันดีๆก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ออฟเซ็ตล้อจะเปลี่ยนไปนะครับผมสมมุติว่าความหนาดุมเนี่ยอยู่ที่ หก มิล ความหนาฮับอีก เก้า มิล ก็จะบวกออกมาเป็น สิบห้า มิล ระยะฐานล้อจะยืดออกมา สิบห้า มิล คันนี้ลูกค้าเข้ามาทำฮับใหม่นะครับ จานใหม่ แล้วก็ทำขาใหม่ จานเนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นจาน ดี บี เอ ที สาม นะครับ ทนความร้อนได้สูง ระบายความร้อนได้เร็ว ไม่คดง่ายนะครับผม ก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานว่าการใช้งานของจานเบรกแต่ละคนจะเป็นยังไง และตอนนี้นะครับความสวยงามแบบลงตัวในแบบที่คุณลูกค้าต้องการ เราก็แก้ไขจัดให้ไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณต้องการความสวยงาม และความปลอดภัยแบบไหน ทิดอ๊อดก็จัดให้คุณได้ตามความต้องการ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสั้นๆ ที่นี่ทิดอ๊อดครับ เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดขอบพระคุณครับ